ฟังด่วนบุรีรัมย์ค้นพบดาวดวงใหม่ตามรอยสุภโชคแล้ว ด้านมาดามแป้งไม่ทน เตรียมเคลียร์ผู้ตัดสินไทย มาตรฐานโคตรแย่ เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้มาเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ เป็นการกลับมาแข่งขันในช่วงเลกที่สองนะครับ ในเกมวันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยผมพูดคุยไปแล้วนะครับ มาพูดถึงเกมวันอาทิตย์กันหน่อยเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสนั่งดูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ อีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์ของฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ ที่เลกสองเนี่ยมีการเสริมทัพผู้เล่นคุณภาพเข้ามามากมาย เจอกับลำพูนนะครับ ต้องยอมรับว่าลำพูนเนี่ยสร้างความปั่นป่วนให้กับบุรีรัมย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วบุรีรัมย์ยังคงมีมาตรฐานที่เหนือกว่านะครับ ก่อนจะพลิกเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ผมมองว่านักเตะใหม่ของบุรีรัมย์ยังต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับ แต่ก็มีทีเด็ดดูเกานี่น่าสนใจนะ เออขณะที่บราซิลนี่เดี๋ยวให้เวลา ผมว่าบุรีรัมย์เนี่ยยังไงก็อยู่ในเส้นทางที่ลุ้นแชมป์นะครับ เพราะว่า squad เขาเนี่ยใหญ่ขึ้น แต่เมื่อวานนี้สิ่งหนึ่งที่มันเตะตาผมมากนะครับ ก็คือฟอร์มของนักเตะวัย สิบเจ็ด ปีอย่างธนกฤษโชติเมืองปักครับคุณผู้ชม เฮ้ยนี่เป็นนักเตะที่ผมรู้สึกว้าวกับเขานะ เพราะว่าลงมาเมื่อวานเนี้ยเปลี่ยนเกมให้บุรีรัมย์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ชม จริงๆ ธนกฤษโชติเมืองปักเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นมาตั้งแต่เลกแรกแล้ว แล้วก็ผลงานดี ผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ยพอผ่านเลกแรกเข้าสู่เลกที่สองเนี่ยธนกฤษจะยังอยู่ใน squad บุรีรัมย์หรือเปล่า และจะได้รับโอกาสหรือเปล่า ปรากฏว่าเด็กคนนี้มีของนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ยังอยู่ใน squad ชุดหลักของบุรีรัมย์ได้ และเมื่อวานเนี้ยสำหรับผมนะ นี่คือคนที่ทำให้บุรีรัมย์พลิกกลับมาชนะเลย เพราะลงมาเนี่ยหวือหวามากนะครับ ธนกฤษโชติเมืองปักทำไปสองแอสซิสต์เลย เออ เกือบทำสองแอสซิสต์มีส่วนร่วมทั้งสองประตูแล้วกันพูดแบบนี้ ลูกแรกเนี่ย กึ่งยิงกึ่งผ่านให้สุประชัยใจเด็ด ถ้าอาร์มแปรจังหวะแรกไม่ไปติดอาลีซูซูโก้เนี่ย ธนกิจได้แอสซิสต์แล้ว แต่ได้ไปแปรติดและสุประชัยก็ซ้ำเข้าไป ก็มีส่วนร่วมสำคัญเลยสำหรับธนกฤต แล้วก็ลูกที่สองที่เปิดเข้าไปให้พี่โอลี่ใช่ปะที่ยิงเข้าไปอ่ะ ลูกนี้ก็เปิดสวยเฮ้ยผมว่าเด็กคนนี้อายุสิบเจ็ดปีเองอ่ะลงมาสร้าง Impact ให้กับเกมได้พร้อมกับเล่นกับรุ่นพี่ได้อย่างกล้าเล่นนะเล่นกับพี่อุ้มธีรทรเล่นกับโกลันเคาสิทธิ์เฮ้ยผมว่าเด็กคนนี้เนี่ยบุรีรัมย์ฟูมฟักดีๆไปได้ไกลเลยทรงเดียวกับสุภโชคสารชาติตอนขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยวรอดูนะผมว่าบุรีรัมย์น่าจะโอกาสนักเตะคนเนี้ยเยอะๆแต่ก็ต้องใช้งานแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่อย่างที่บอกว่า ผมว่ามีของละเด็กคนนี้ธนกฤษนะดูทรงแล้วเป็นกำลังหลักของบุรีรัมย์ไปได้ยาวๆเพราะบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้เขาเขารู้วิธีการปั้นดาวรุ่งและหลังจากที่สุพนัทกับสุภโชคเนี่ยประสบความสำเร็จใช่ไหมเขาก็เริ่มปล่อยนักเตะที่เป็นทีเด็ดลงมาเรื่อยๆไอ้อย่างธนกฤษโชติเมืองปักเนี่ยเฮ้ย สำหรับผมนะ อนาคตเป็นกำลังหลักของบุรีรัมย์แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพัฒนาตัวเองมุ่งมั่นตั้งใจแบบรุ่นพี่อย่างสุภโชคอย่างสุพนัท ในการไปค้าแข้งต่างประเทศก็มีแน่นอนในอนาคตนะครับเพราะดูเหมือนว่าบุรีรัมย์ช่วงหลังก็พร้อมจะปล่อยนักเตะ ที่ ต้องบอกว่าคุณภาพดีๆไปค้าแข้งต่างประเทศไปล่าความฝันถือว่าเป็นแนวทางที่ดีของบุรีรัมย์นะครับก็รอดูตอนนี้เนี่ยธนกฤษโชติเมืองปักนะครับทำไปสามแอสซิสต์และ ก็กลายเป็นผู้นำร่วมแอสซิสต์คนไทยของสโมสรบุรีรัมย์เคียงข้างพี่อุ้มธีรทรบุญมาทันโอ้โหเด็กคนนี้ของดีนะครับปั้นกันยาวๆไปได้ไกลแน่นอนนะครับ ในเขาติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนแล้วก็ล่าสุดไปยิงใส่อุซเบย์มาด้วยนะธนกฤษโชติเมืองปักเนี่ยเออรอดูรอดูฟอร์มในอนาคต ผมว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักของบุรีรัมย์ได้เต็มๆติดตามกันนะครับน่าเป็นช่วงที่แฟนบอลบุรีรัมย์น่าจะมีความสุขนะทีมกลับมาฟอร์มดีอีกหนึ่งครั้งบวกกับตัวผู้เล่นเข้ามาก็มีคุณภาพสูงขึ้นด้วยลุ้นแชมป์มันครับไทยลีกฤดูกาลนี้นะบุรีรัมย์กับแบงคอกเนี่ยลุ้นกันสนุกเช่นเดียวกับการท่าเรือเนี่ยท่าเรือในยุคโค้ชอ้นเนี่ยเกมรุกโคตรดีอ่ะเมื่อวานนี้นั่งดูนะครับโอ้โหเกมรุกมันช่างไหลลื่นเหลือเกินนะ สี่ห้านัดหลังสุดยิงคู่ต่อสู้กระจุยกระจายเลยท่าเรือก็อยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ขณะที่ บี จี เนี่ยอันนี้ต้องปรับเกมรุกด่วนเลย คือ บี จี เนี่ยตัวผู้เล่นก็เยอะแต่ตัวที่จะใช้งานได้เต็มๆเนี่ย มันมีให้เลือกไม่เยอะเหมือนกันนะโดยเฉพาะตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยนี่คือปัญหาแต่ก็ว่าฟุตบอลไทยลีกปีนี้ลุ้นการสนุกสุดมันแน่นอนนะครับในเรื่องของการลุ้นแชมป์นะแต่เมื่อวานนี้มันก็มีปัญหาดราม่าเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับคุณผู้ชม ในเกมที่เชียงรายนะครับ เจอ ทางฝั่งของอุทัยธานีใช่ไหมคุณผู้ชม โอ้โหมันเป็นเกมที่ดราม่าโดยเฉพาะจังหวะที่อุทัยธานีได้จุดโทษผมไปดูภาพช้ายังไงอะ ลูกนี้ไม่น่าได้จุดโทษจริงๆนะผู้ตัดสินก็ไม่รู้ว่า ยังไง คือ พูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ย จุดโทษเหรอสุดท้ายเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นไปแล้ว บิ๊กฮั่นเนี่ย โพสต์หลังจบเกมเลย โพสต์หลังจบเกมเขาเสียใจมากกับการตัดสินแบบนี้ เจตนาการตัดสินมันชัดเจนมากเขาได้รับคำอธิบายว่าบัมพกิจเตะริคาโดแต่หลังจบเกมมาเช็ค ก็เสียใจมากๆนี่เป็นหนึ่งในเคสที่น่าสนใจในอาทิตย์นี้ ก็พูดตามตรงว่าโหมันไม่น่าเกิดขึ้นจริงๆบิ๊กฮั่นก็ขอโทษแต่จริงๆนะจังหวะนี้สำหรับผมผมมองว่า ไม่ควรเป็นจุดโทษอะต้องรอดูคำอธิบายของผู้ตัดสินว่าจะเป็นยังไงนะครับ นอกจากนี้ ผู้ตัดสินเนี่ยเขาอธิบาย ให้ให้ทีมงานเชียงรายฟังว่าไอ้จังหวะเนี่ยก็คือบรรพกิจไปเตะขาแต่ไปดูจริงๆอะ ริคาโดเตะวืดด้วย เออ โอ้เรื่องนี้ครับ ว่าที่นายกคนใหม่เดี๋ยวรอการรับรองอย่างมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ ไม่ทนนะครับโอ้พอเห็นดราม่าแบบนี้เยอะ มาดามแป้งเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์ดราม่าใช่ไหมเขาได้ติดต่อสายตรงนะครับไปหาบิ๊กฮั่นมิติติยะไพรัตน์เลย โดยเขารับรองเลยนะครับว่าจะทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาผู้ตัดสินอย่างเร่งด่วนเพราะเข้าใจหัวอกคนทำทีมฟุตบอลผมบอกเลยนะผู้ตัดสินผิดพลาดบ้านเราต้องมีมาตรการที่มันเข้มข้นไม่งั้นก็พลาดแล้วพลาดอีกนะครับ มาดามแป้งจะจัดการเรื่องนี้แน่นอนเออเอาสิคราวนี้ผู้ตัดสินเป่าพลาดแล้วพลาดอีกเนี่ยคุณจะเจอบทลงโทษที่เด็ดขาดแน่นอนนะ ก็พูดง่ายๆว่านี่คือเสียงเดียวกันเมื่อวานนี้มาดามแป้งก็โพสต์ในเพจนะ โพสต์ว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนบ้างหลังจากไทยลีกเลขสองเริ่มขึ้น เรื่องที่แฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันคือผู้ตัดสินต้องมีมาตรฐานที่ดีกว่านี้อยากให้มาดามแป้งแก้ไขด่วน ซึ่งมาดามแป้งยืนยันว่าพร้อมแก้ไขจะเอาเรื่องผู้ตัดสินของฟุตบอลไทยลีกเป็นมาตรการเร่งด่วนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เพราะว่าคนทำทีมมันท้อจริงๆนะครับคุณผู้ชมเออนอกจากนี้เนี่ยเรื่องนอกจากผู้ตัดสินแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของสนามแข่งขัน ต้องเรียบกว่านี้ไหมในแต่ละสนามอ่ะเออฟุตบอลไทยจะได้น่าดูจะได้มีคุณภาพนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้มาดามแป้งได้เห็นหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว ได้ทำงานเต็มๆ พร้อมแก้ไขแต่ก็ต้องรอนะครับเพราะว่า คณะกรรมการผู้ตัดสินเนี่ย ยังไม่หมดวาระจะหมดวาระวันที่สิบมีนาคม พอก็ต้องแก้ไขอ่ะอย่าปล่อยผ่านผมว่ามาดามแป้งเข้าไปเนี่ยผมว่าจะแก้ไขในหลายๆเรื่องรวดเร็วแน่นอนเพราะว่าเขาเคยประสบปัญหาพวกนี้มาโดยตรงและเขารู้ว่ามันส่งผลกระทบต่อฟุตบอลไทยยังไงบ้างอ่ะ ลุยเต็มที่ครับ ก็อยากให้ฟุตบอลไทยมันดีขึ้น ทั้งเรื่องของความเข้มข้น สปีดฟุตบอล สนามแข่งขัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือผู้ตัดสิน ถ้าผู้ตัดสินยังเป่าได้แย่แบบนี้ฟุตบอลไทยพัฒนายากผมพูดตามตรงนะครับ พูดตามตรงจริงๆ ต้องแก้เรื่องนี้โดยด่วนเลยนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน Channel ต้องซุยนะครับที่สำคัญเหมือนเดิมนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยแล้วก็คลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับรวมไปถึงตอนนี้สินค้าของเกรเน่มีออกใหม่เพียบเลยนะครับเข้าไปติดตามกันได้ที่เพจของเกรเน่นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ